ไส้กรองอากาศที่ใช้แล้วแค่เป่าแบบนี้ หรือจะเป่าแบบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วทำได้ไหม อี พี นี้รู้กันสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการช่างสงสัยพบกับผมช่างมารุต อี พี สี่ แล้วนะครับครั้งนี้เรามาพร้อมกับหัวข้อที่หลายคนยังเข้าใจว่าไส้กรองอากาศแค่เป่า ก็ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว วันนี้ผมมาเฉลยความจริงให้รู้กันครับ ไปครับ เป่าแรงเกินเดี๋ยวก็ขาด เอา เป่าไปทางอีก พูดยังไม่ทันขาดคำกับพังไว้แล้วดิ การเป่ากรองอากาศควรเป่าทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรหรือ หก เดือน เพราะอะไรนะครับ ถ้ากรองอากาศมันตัน อากาศที่เข้าสู่เครื่องยนต์มันจะเข้าไม่สะดวก ถ้าเป็นกรองอากาศที่สะอาด อากาศจะเข้าสะดวก การเผาไหม้ของเครื่องยนต์ก็จะดีขึ้น ทำให้เป็นการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง การเป่าในที่โล่งฝุ่นมันก็กระจายไปทั่ว เราเองนี่แหละจะสูด ไอ้พวกฝุ่นพวกนั้นน่ะเข้าสู่ร่างกายของเรา ควรที่จะเข้าไปที่ศูนย์ เพราะศูนย์เขาจะมีตู้สำหรับเป่ากรองอากาศ สำหรับการใช้ปืนเป่าลมสามารถทำได้ แต่การใช้ปืนเป่าลมระดับของลมอย่าให้แรงเกินไป เพราะไส้กรองอากาศมันเป็นเนื้อกระดาษ ถ้าเป่าแรงเกินไปทำให้กระดาษมันฉีกแล้วฝุ่นเนี่ยเข้าไปทางเครื่องยนต์ก็คือทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เสียหาย เช่นใบพัดเทอร์โบ การเป่ากรองอากาศนะครับ มันมีวิธีการเป่าอยู่ กรองอากาศมันมีสองด้าน ด้านอากาศเข้า กับด้านอากาศที่ออก เราต้องเป่า สวนทางกับอากาศที่เข้า เพราะว่าอากาศที่เข้ามามันจะมีฝุ่นเพื่อมาอุดตันตามร่อง ถ้าเราเป่า ด้านที่อากาศเข้า เศษฝุ่นจะไม่ออก มันจะเข้าไปอุดตันตามตามร่องของกรองอากาศ เราควรเนี่ยเป่าย้อนทาง ย้อนทางให้ฝุ่น ออกไป ถ้าหากเป่าแรงเกินไปเนื้อกระดาษพวกนี้มันจะฉีกขาด ไอ้ฝุ่นที่เป็นฝุ่นเล็กๆเล็กๆ มันจะเข้าทางเทอร์โบ อากาศเข้าทางด้านนี้ ฝุ่นเข้าไปก็ผ่านทางด้านเทอร์โบแล้วเข้าไปในเครื่องยนต์ แต่ถ้าหากว่าเป็นเศษของเนื้อกระดาษกรองเอง ก็จะมาขัดใบพัดพวกนี้ ทำให้ใบพัดตัวนี้บิ่นเสียหาย เครื่องยนต์มีเสียงดัง ขับแล้วมีเสียง ปุ๊ดลูกหนึ่งก็หลักหมื่น
แล้วการใช้ปืนเป่าเนี่ยใช้ปืนอัดลมหรือปืนลูกซองครับ
นะ สำหรับไส้กรองอากาศที่มีอายุการใช้งานที่นานแล้ว ถึงเนื้อกระดาษมันจะไม่ขาด ก็สมควรที่จะเปลี่ยนเลย อย่างเช่นอันนี้นะครับ ระยะทางไม่ถึง สี่หมื่น กิโลเมตร แต่มีการสะสมของฝุ่นละอองที่เป็นสภาพที่สกปรกมาก ประสิทธิภาพในการกรองฝุ่นได้ไม่ดี ฝุ่นพวกนี้จะเข้าไปภายในเครื่องยนต์ทำให้ชิ้นส่วนของเครื่องยนต์เสียหายได้นะครับ อย่างรถ Isuzu กำหนดไว้ที่ สี่หมื่น กิโลเมตร หรือ ยี่สิบสี่ เดือน ควรที่จะเปลี่ยนไส้กรองอากาศ สรุปแล้วไส้กรองอากาศแค่เป่าไม่ต้องเปลี่ยนทำได้จริงไหมครับ ช่างขอตอบว่าถ้าหากเลือกที่จะเป่าก็ต้องเป่าให้ถูกวิธี แล้วต้องสังเกตด้วยว่าตัวไส้กรองอากาศนั้นสกปรกมากน้อยแค่ไหน สภาพเป็นยังไง แต่ถ้าเมื่อมันถึงอายุการใช้งานแล้วควรจะเปลี่ยนครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้คำตอบเรื่องไส้กรองอากาศกันไปแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือมาคอมเมนต์ข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องเครื่องยนต์ แล้วผมจะมาไขข้อสงสัยให้ทุกคนกันแบบนี้ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้กับผมช่างมนุษย์ และรายการช่างสงสัยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ น้ำมันเครื่องไม่ต้องเปลี่ยนได้ไหม ในเมื่อรถไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว แล้วจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปทำไม ยัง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 ไม่เอารถเข้าไปเช็คระยะที่ศูนย์บริการอีก